ก็อยากให้ทางฝั่งของอาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยออกมาตอบข้อเท็จจริง ก็อยากจะรู้เพราะก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาเหมือนกัน น้ำที่ไหลเป็นสีดำเกิดอะไรขึ้น หรือดวงที่รับเงินไปเนี่ยไปทำอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ทุกคนจับตามองให้ดีนะครับ เพราะขณะที่ล้างดวงอยู่นั้นปรากฏเป็นน้ำสีดำไหลออกมาจากดวงของหลายคน
อย่างเคสฝากดวงไปอินเดียพี่หนุ่มมีติดต่อไปบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้ติดต่อแต่ว่าก็คงจะติดต่อเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าก็อยากให้เขาออกมาได้ชี้แจงเหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นคนส่งข้อมูลมาให้ทางพี่เหมือนกัน
พี่หนุ่มมองยังไงบ้างครับเรื่องการฝากดวงไปอินเดียไปอะไรอย่างเงี้ย
คือโดยส่วนตัวเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะถามอ้าวแล้วเคยทำรายการมูไนท์ก็เคยสัมภาษณ์คนพวกนี้ก็มีแต่บางครั้งมันก็ถามเอ๊ะมีว้าวมีอะไรบ้างแต่ว่าเอาจริงๆก็ เป็นคนไม่ค่อยได้ สนใจเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เป็นคนที่ชอบไหว้พระนะสวดมนต์อะไรเงี้ยมีแต่ว่าเรื่องของดวงเรื่องของอะไรเมื่อก่อนเคยกลัวผี แต่เดี๋ยวนี้ไม่กลัวตั้งแต่ทำรายการผีก็ไม่กลัวก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นมีจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เฉยๆ
คนมองว่าจุดเริ่มต้นเป็นแค่เหมือนแบบคนขายครีมแล้วตอนนี้กลายเป็นแบบผู้วิเศษอะไร
ก็เนี่ยแหละคือถามพี่พี่ก็ตอบไม่ได้คือก็อย่างที่บอกก็อยากให้ทางฝั่งของอาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยออกมาตอบข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีสื่อเขาก็ลงกันแล้วสังคมเขาก็ได้มีการ ตั้งคำถามกันมาโดยส่วนตัวไม่รู้จักกับคุณเอจักรพรรดิ นะฮะไม่รู้จักกันแต่ว่าก็ตามข่าวอยู่ก็อยากจะรู้เพราะก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาเหมือนกันก็เลยอยากจะรู้ว่าในมุมข้อเท็จจริงของคุณเอเนี่ยคุณเออยากจะพูดว่าอะไรมันเพราะอะไรเป็นยังไง น้ำที่ไหลเป็นสีดำเกิดอะไรขึ้นหรือดวงที่รับเงินไปเนี่ยไปทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยผมว่าก็อยากรู้นะอยากรู้เหมือนกัน
หรือว่าเขากลัวอย่างที่บอกมาออกรายการโหนกระแสทีไรเก่งทุกคนพี่หนุ่ม
ออกที่อื่นก็ได้ ก็ยังย้ำคำเดิมว่าออกที่อื่นก็ได้ก็ไม่ต้องถ้ากลัวโหนกลัวจะต้องมาออกโหนกระแสก็ไม่ต้องมาออกก็ไปที่อื่นก็ได้